สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ มื้อนี้พี่น้องอาการนิลุยกาดีขึ้นตามปกตินะคะ ไม่มีไข้ตามเคยนะคะ อาการไข้ก็คือเศร้า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องบ่ไข้มานี่หลายมื้อแล้ว ตั้งแต่มาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู บ่ไข้เลย โอ้ตั้งแต่มาอยู่ห้องพิเศษ ห้อง ไอ ซี ยู ว่าซั่นตั้งแต่มาอยู่ห้องพิเศษบ่ไข้เลยพี่น้อง ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่าถือยาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เป็นห่วงและก็ส่งกำลังใจมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาหานิลุยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ คุณพ่อคุณแม่กับคุณป้านะคะ มาแต่บ้านนะคะ เอาอาหารมาส่งเอาอาหารลาวๆมาส่งพวกเฝ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะว่า มีอาหารอะไรบ้างนะคะ เอ้า
ครับสวัสดีครับ
พี่ว่าครับ
มาครับไปกันพี่น้องมีพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ ก้อยไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงแมงจีซ้อน
นี่ก่อน
แกงปลา
แกงปลาใส่ผักติ้ว
แกงปลา
แกงปลาใส่บักเตี้ยว
อืมน่าใส่ข้อมูล
กินไก่วุ้นผู้ไหวเลย
เจ้านี่ลุย
อันนี้แซ่บกว่าหมู่
หึ นี่เบิ้งน้องน้ำข่อยมาในจากมูลข่อยดำเบิ้งนี่น่าจากมู
แจ่วบองโอ้แจ่วเหนียว
นี่ลุยชาแนลเลยแซวกับมูล
อันนี้เจ้าบ่แซ่บอันนี้
นะ
อันนี้เจ้าบ่แซ่บครับเนี่ย
โอ้ไปว่าเป็นได้ครับเนี่ย
แซ่บผู้แนวของเจ้านั่น รอบเช้าหมอเอาเขามาให้คนป่วยพี่น้องดึงไปแล้วเรียบร้อย ข้าวต้มไปแล้วหนึ่งถ้วยมื้อเช้านี้
พี่น้องแต่น้อยจนใหญ่เนี่ยบ่เคยคุยเจ้าเลยจำเอานี่แหละจะคุยอยู่นี่แหละเจ้าลุย
นี่นี่พ่อกระโดดหัวพี่น้องนี่พ่อกระโดดหัวไม่กี่ซ่อน
นะครับ
พ่อกระโดดหัวไม่กี่ซ่อนเจียบจำแจ่วเหนียว แจ่วเหนียวนี่ลุยครับใส่หัวไม่ซ่อนพ่อกระโดดแบบแซ่บ
มันจะแบบแซ่บ อีหนูกินยังอีหนูกินยังเนี่ยไม่ได้จ่ายยัง
ผมเรียน
อีหนูกินยังอีหนูกินยัง เอฟ ซี ถามหาอยู่เนี่ย
ผมเรียนแนะนำ
กินปิ้งไก่กินปิ้งไก่จ้า
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ยังนะ
มารู้เลยอะ
มุนแดง
พี่น้อง อู้อยู่อยู่อ่ะพี่น้องลืมพหอมใบม่อนอยู่รถพี่น้องเลยใส่แต่หอมแดงเลย ลืมขึ้นมานำ ก็เลยไม่บ่มีสีเขียวปานใดเพราะว่าลืมนี่รถพี่น้องก็เลยกินกระแสเพื่อเก่านะครับ แล้วก็ไม่กินซอสพี่น้อง อันเมนูแต่ละอย่างอยู่นี่นี่ครับ คือบริสุทธิ์อย่างพี่น้องซื้อแตะสุรสนะครับ อันนี้ก็ไต่ อันนี้ไต่เองพี่น้องไต่เองอยู่หลังบ้านนะครับไต่เองอยู่หลังบ้านนี่ครับได้หลายพี่น้องได้หลาย คืออันเสียบปลั๊กห้องรอมันมาเองพี่น้อง พักเสียนก็จะขั้นเองครับ อันนี้ก็ขั้นเอง
เฮ็ดเพียงกับปลูกเองนี่
เฮ็ดเพียงกับปลูกเอง
ให้แกงให้เพียงใส่ปลา
ปลากับพี่น้องครับ เองซื้อตะสุรสนะครับอยู่นี่นี่
ก็ปิ้งไก่
กับปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่ซื้อมาอยู่คำทางไม่ป่อนป่อนคนหน่อย
กินปิ้งไก่ละแพง
ป่อนคนหน่อยอ่ะป่อนป่อนนะป่อนป่อนโอ้ยป่อนคือค่าไทยกดรูปแล้วมัน เอาเอาเอากินเองกินเองพี่พี่น้องมึงเร็วๆกินเอง กินโชว์พี่น้องเร็ว
กระดิ่งยัวแล้วกระดิ่งยัวครับนี่ไง
หยั่วๆนะอันนั้นพี่อันนั้นพี่อันนั้นพี่ โอ้
ตาด
แห้งดำแห้งแห้งดำแห้งใส่สุดแดง
ำไม่ตู้บอกว่าจริง
ต่อยมือออกกันเนาะ
ขบแวท้องด้วยนะครับ
นางนอก แต่นางทั้งลูกเลยลูกยุคเก้ายุคแค่ประตูน่ะ
ดันลูกย่างเข้าไปบอกเข้าไปเข้าไป
เปิดดีก็ได้ลูกเปิดดี
เครื่องว่าล่ะ นะครับพี่น้อง นี่คืออาหารบ้านเฮาพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาเองนะครับหลายๆคนกรุงเทพกรุงไทยเนาะหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้า
กระโดดกระโดดน้ำหัว
นะครับ บ่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้านะครับที่หอดบ้านที่หอดซองพี่น้องเนาะเห็นอาหารเห็นอาหารอีสานแบบนี้แล้วนะครับ อยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทยนะครับผมกับโทรมาสั่งพ่อสั่งแม่หาหมูแดงให้เด้อนะ ช่วงนี้นะครับผม ช่วงนี้นะครับเริ่มเริ่มไข่แล้วพี่น้องหมูแดงบ้านเฮาเริ่มไข่แล้วเริ่มฝนตกแน่กับไข่แล้วนะครับ
ยังเร็วไป
หมูแดงหมูแดง
พ่นหัว
คนกับไข่กันนะครับอาหารอีสานบ้านเฮา
ใครเกิน
ไผ่ยุงเทพยุงไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกเห็นจังซี่ก็โอ้ขี้หอดบ้านเด้ขี้หอดแม่เด้
เลยพ่อที่หามือย่างยากกว่านั้น
แม่ย่างไม่กินนะครับ แม่โอ้ยแม่ย่าง แม่ย่างยาก แม่หาไม่กินนะครับ นี่แหละความสุขของบ้านเราคนไข่คนคนถามมาว่าคนคนไข่กินยังแนวคนคนไข่กินยังเนี่ยมึงเศร้าดิเอาบอกพี่น้องฟังแน่กินยังมึงเศร้าดิ
กินมาม่า
เอา
ตัวแทน
กับนม
ได้
พอหมพอแล้วหม
ป้าป๋าได้หง
เอาหมาประจำนี่ตัว
ได้อยู่บ่ป้าป๋า ป้าป๋าว่าพี่บอก
หนาวเนาะ
ทำได้ที่มันจะบอก
ความสุขนะ
นั่งต้องเก็บมา
กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง
เอากินยังไง มึงเอาจากกินยังไงบ้าง
เราก็เริ่มเป็นข้าวต้มยังหมออย่างมากจริง หมอหมอก่อน นั่งก็ข้าวต้มก้นปล่อยโกโก้อยู่ มาว่ายาหลังอาหารนะคะ ต้องว่ากินยาจ้าหลดเจ้าจันหมอเรื่องหมอก่อน คนไทยอาบน้ำตวนตวนอยู่ในห้องน้ำคนนี้นั่งใส่โกโก้อยู่
ห้องเงินอีหยัง
คนงาน ยืนเข้าไปหาท่านที่มา
ไปงาน
เออ
โอ้ยเก็บทันหัวเนาะ
อยากเก็บเป็นบ่อย
ยาย เข้าใจว่าสิบบาทห้าบาท
ห้าบาทสิบบาทได้บอกว่า
จึงแล้วว่าอยาก
กระดาษมันหน่อยนี่อยากอยากมองว่า
บ่แม่นมือบุญผุนดอก
เบี้ยเอิญไปนะ เก็บเป็นบ่
อืมเก็บเป็นยังไง
บอก
ต้องมาเก็บเป็นครัว
เอา คือทางบุปผาจริงๆบ้านเข้าไทยอ่ะ
ไม่การไม่การไม่การ
เพิ่งเสียต้อมกินข้าวมาคือสดใสสดใส
เสียกี่ท่านจะกินเขาอยู่
เสียกี้ ใส่เสียกี้นะ
ใจกินนะ
มาไม่ต้องพาไปเนาะ
ตัวเฮียนกินบ่เบิด ไม่มูกินแล้วมันก็เสีย
เออเอาเอากระเทียมดองไว้แม่นะลูก
อันนี้ทอด
อืม
เยี่ยมดอง
ทอด
กลัวก็มียุบไปแล้ว หากินเอา
แซ่บบ่เฮ้ย
เนี่ยเด็กเอามาให้
ครับ
ใครกว่าอาหารทั้งรุมบ่
ใครกว่าบอกไร ห้องผมเมื่อกี้
บ่มักกินข้าวเจ้า
ถ้ามาสองเดือนเหมือนมากเอามา
เพิ่นบ่มักกินข้าวเจ้าพี่น้องทั้งรุมก็มีแต่อาหารตามสั่ง
จึงมาบ่บ้าน
อืมมาเอาเนี่ย ลูกมาตอนเขาไปไปเอาไปเอาเนี่ยกินยาเลยเลยเนี่ย
ว่าง
มากับคน
แล้วมาอันไปซุ่มตัวเหมือนซุ่มเอาสมอง
ยาเลยบอก
อืม
จอยมา
แค่ตอนโทรหาว่า เราไปซุ่ม
ป้าที่บอกว่าไม่
แม่ไป ซุ่มแล้ว
ป้าบอลมาลาของ อืมได้กินอะไรเนี่ยกันเนาะ
เอามาบนรถแมวอะไรเนี่ยเขาก็เทิงเนี่ยสองหัว
โยน
เขาจะไหลเนาะ
อะไรก็รอ
เคยกินมาอยู่กัน
เส้นดำ
เอาเนี่ย มึงเอาเคยกินป่ะ
ว่า ไม่กินเป็นนี่นะ แม่ข่อยก็ไม่นั่งแนวไหน
หนูหนูที่จูให้แม่ลูก
กินได้
เอาอยู่ม่วงเราเฮียนเล่าไปเนี่ย
หนู
เราเฮียนใหญ่ผู้ใดเนี่ย
ไปกินได้นะผมไปกิน
เราต้องกินอยู่มา
น้องพี่
ไม่หมักหนูกิน
อืม
ข้าวเป็นไง
แล้วมันอย่าง
นี่เลย
เอาที่จูให้แม่เนี่ยดึงหน้าแผ่นนึงลูก
ปลาดุก
แม่ลูก
ปลาดุกแบบแซ่บเลยแกงที่มันเกี่ยวบ้านเรานะ
แม่แกง ก็ย้อไปแถวน้ำ
แกงที่พวกเกี่ยวพวกเกี่ยวกับอยู่ห่างซ้ายพี่น้องเป็นดอกผู้ดีสมๆน้อยๆบัดแกงเล่าๆแบบบ้านเฮานะพี่น้อง
คุณลงคนรักกินไข่มดแดงเจ้า
เรื่องมาแกงเฮ็ดเนาะ
ไม่รู้มัน
เจ้าแกง
แกงเฮ็ดอัน
โอเคนะคะ พี่น้องโอเคนะคะ ความสุขนะคะ คุณพ่อคุณแม่เอาเนื้อกินมาส่งเนาะพี่น้องเนาะ กินอาหารบ้านๆเรานะคะ อร่อยนะคะ
เฮ้ยมากินที่นอนลูกเดี๋ยวมากินน้ำลูก
มากินของง่ายพี่
หิวงาน
บ่ไกลเราเจ็ดสิบกิโล จะบ้านมาก
มาลูกมากินของง่ายกันลูก
เขาเศร้าพี่น้องเมื่อไก่เนี่ย
ลูกลูกคุณ
เขาเศร้าเมื่อไก่เนี่ย
เอาเสาจนสีเที่ยง
นี่เขาเศร้าเลยเนี่ยไม่ใช่ไก่บ่ไก่เบิ่งเวลาเลย
ตัวเองแล้วนั่นนี่สามโมงกว่าเพื่อเลยนะแม่
หมดแสบก็ล่องเบิ้งแปลกยังเนาะ
เพื่อนเดี๋ยวข้างล่างขึ้นเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือความสุขของครอบครัวนะคะ โอเคนะคะพี่น้อง กาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้ช่องนิลุยชาแนลและก็นิลุยชาแนลแฟนเพจนะคะ แล้วก็ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลนะคะ
แล้วก็ฟ้องน้องมากกี้ด้วย
น้องมากกี้ด้วย
จ้างด้วยเหรอคะเปิดจ้างเหรอลูก
เปิดแล้ว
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 ช่องไหน
จ้างน้องยัง
คือไฟแล้ว
น้องมากกี้ชาแนล ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยครับผม
สวัสดีค่ะ